มีอันนึงเนาะที่รู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับผมถ้าแบบใครที่ทำอะไรแบบนี้ในบัญชีม้านะครับผมก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมจ้างเช่าบัญชีธนาคารรับเงินตั้งแต่ 12,000 ถึง 20,000 ต้องไปสแกนหน้าที่แอปธนาคารนะครับผมที่ปอยเปตมีข้าวกินฟรี3มื้อที่พักฟรีในระหว่างรอสแกนหน้าและระยะเวลาอยู่ 7-15 วันเป็นการเช่าบัญชีให้เว็บพนันโดยตรงไม่มีผลกระทบใดๆอยู่สบายห้องแอร์มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้พร้อมรับเงินสดหมดมือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆย้ำว่าเราไปให้เขาเช่าบัญชีที่เราต้องไปด้วยเพราะว่าเรา เวลาที่เขาต้องการโอนเงินเป็นในจำนวนมากระบบธนาคารจะต้องให้ยืนยันตัวตนหรือจะโอนโดยสแกนหน้าเราจะต้องถึงต้องไปอยู่ที่นั่นเพื่อให้เขาสแกนหน้านะคะถ้าสนใจพร้อมไปไม่มีค่าใช้จ่าย ทางเราจะออกให้ก่อนแต่นอนไม่มีหักรับเงินเต็มใครสนใจทักแชทหรือโทรมาได้เลยไม่หลอกไม่จกตาเพราะเราเคยไปมาก่อนพูดได้ค่ะว่างานไม่ใช่ผิดกฎหมายนะคะ ใครสนใจทักมาสอบถามดูก่อนได้ บัญชีม้าแบบบัญชีแพะบัญชีแกะเลยนะครับอย่างเงี้ย คือหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับผมหรือหลายคนอาจจะรู้แต่ไม่เข้าใจนะครับผม การปัจจุบันนี้เนี่ยกฎหมายนะครับผมในการที่เวลาคุณจะเบิกเงินหรืออะไรก็ตามที่จำนวนเยอะนะครับผมจะมีการสแกนใบหน้าเนาะ และพอการสแกนใบหน้าเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับผมเกิดขึ้นนะครับผมว่าเฮ้ยนั่นคือตัวตนคนจริงหรือเปล่านะครับผม จากแต่ก่อนบัญชีม้าเปิดแค่ 2,000 บางที่ 500 1,000 2,000 นะครับผมปัจจุบันนี้เนี่ย อัพนะครับผมเพราะว่ากฎหมายของประเทศไทยมันค่อนข้างแรงนะครับเป็น 12,000 ถึง 20,000 เนาะ ซึ่งก็แน่นอนนะครับผมก็ สำหรับครับผมที่ คิดว่าตัวเองจะได้เงินง่ายๆนะครับผม เวลาคุณเสียไปนะครับคุณอาจจะเสียทั้งตัวตนนะครับผมหรือโดนจับไปเรียกค่าไถ่ก็ได้นะครับหรือ อาจจะโดนจับนะครับผมในลักษณะที่เรียกว่า ไม่สามารถกลับมาได้นะครับผมในประเทศเนาะ ก็สิ่งนี้เป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับผมว่า มันเป็นสิ่งที่ call center นะครับผมกำลังทำการซื้ออยู่นะระมัดระวังกันด้วยนะครับผมไปฟอกเงินก็ไม่น่า work เนาะ